สองผู้ดีอังกฤษบินตรงจองโต๊ะมาจิบชายามบ่าย
เขาเป็นถึงเจ้าหญิงลอนดอน
เจ้าหญิงเลยนะ
เจ้าหญิงลอนดอน
โอ้โหเหมือนอยู่ป่าช้าวัดดอน นี่มาควรซากศพครับเนี่ยผมหยอกเล่นครับองค์หญิงครับ
ลอนดอนหรือลอนบ้อง
เอาไปขังอ๋อ
เอาเจ้าของร้านไปขัง
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยไปขัง นี่กูเอาไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่อย่าขอไปขังเลยค่ะคุณพี่ไม่เป็นไรค่ะ
ลากแม่งไปท้ายบล็อกเทซัด
เจ้าหญิง
มากันเหนื่อยๆไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
เปิดเหล้าเลย
เปิดเล้าเลยเพราะว่าท่านเนี่ยอยากดูการแข่งม้า
เจ้าหญิงครับแล้วอยากจะทานขนมอะไรเล่นๆไหมครับ
หนมน้ามีไหมหนมน้า
อ๋อขนมม้าฮะ
และการแสดงโปโลต้อนรับเจ้าชายเจ้าหญิง
ไป
ไป
โอ้โหนี่มันอะไรอย่าช้าในเกมไม่เดิน
เอาดิเอาดิ
อะไรวะเล่นอะไรวะ ดีด้วย
เดี๋ยวหวดแม่งด้วยขวดเลยแม่ง
คุณเจ้าครับ คุณเจ้าเอาคุณเจ้าเอา
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มครึ่งผู้ดีจากไหนครับเนี่ย